ผงซักฟอกปังปังขจัดคราบสกปรกได้ขนาดนี้เลยเหรอ มากกว่าคำว่าซักผ้าก็คือขจัดคราบสกปรกในครัว วันนี้พี่เดือนชุมพรมาสาธิตให้นะคะใช้ผงซักฟอกปังปังหนึ่งช้อน ผสมกับน้ำหนึ่งกระมังค่ะ และตีให้เกิดฟอง จากนั้นโรยน้ำผงซักฟอกให้ทั่ว และทิ้งเอาไว้ สามสิบ นาทีค่ะสรรพคุณพลัง Blue Attack พลังซักสูงกว่าผงซักฟอกเข้มข้นทั่วไป สูตรใหม่ไร้สารตกค้าง ละลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถขจัดคราบสกปรกได้ดียิ่งขึ้นแม้คราบแห้งบนผ้าหรือวัตถุอุปกรณ์ใดๆออกหลุดง่ายดายแช่เอาไว้ สามสิบ นาที พลัง Bio Power เม็ดสีฟ้าเพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดคราบได้อย่างลึกซึ้งนี่ค่ะ ขจัดคราบได้อย่างดีเลย ถ้าซักผ้าก็แช่เอาไว้ สามสิบ นาทีค่ะทุกคน และถ้าตากผ้าไว้ในที่ร่มก็ไม่เหม็นอับ และทำให้เสื้อผ้าขาวหอม ใจสินค้าหยิบใส่ตะกร้าได้เลยของมีจำนวนจำกัดค่ะ